ท่ามกลางผู้คนมากมายในฮอลล์ในงานแฟนมีตที่มะนิลา LingOrm เข้าสู่โลกที่มีเพียงแค่สองเราอีกแล้วค่ะ สรรเสริญนักข่าวมือถือ ได้เห็นงานแฟนมีตของ LingOrm ที่มะนิลาเนี่ย บอกเลยว่าโคตรดีใจที่ได้อยู่ในแฟนดอมของคู่นี้ บอกเลยว่าโคตรดีใจที่ได้อยู่ในแฟนดอมของคู่นี้ เพราะสิ่งที่ทั้งคู่แสดงออกมา พวกเขาไม่ได้ต้องการทำให้แฟนๆประทับใจ แต่สิ่งที่พวกเขาทำให้กันน่ะ พวกเขาทำด้วยความรู้สึกที่อยากทำให้กันจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องมา hard sell นู่นนี่ แค่ให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาอะพัฒนาไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง นี่แหละคือสิ่งที่พวกเราชอบในตัวพวกเขามากที่สุดทำตามที่ใจตัวเองต้องการจริง ๆ ไม่ใช่ตามใจแฟนๆ ส่วนในงานเนี่ยไอ้ช็อตที่ดูแล้วหัวใจจะวายที่สุด ก็คือตอนที่ทั้งคู่เล่นเกมคาบขนม ตอนแรกคนพี่คาบขนมไว้นิดเดียว คือเหลือให้น้องคาบตั้งเยอะ แต่พอน้องจะกิน ตัวพี่ก็กินเข้าไปอีก แล้วเหลือที่ให้น้องกัดนิดเดียว แล้วน้องนะ เหมือนลูกแมวเขินจนตัวแดง แล้วพอดีจังหวะมันพอเหมาะพอเจาะที่น้องออมกัดขนมปุ๊บ ขนมหักปั๊บ ถ้าไม่หักแล้วต้องกินต่อเนี่ย เรียกว่าขนมอะยังไว้ชีวิตสาววายอยู่ เพราะหลายคนสงสัยทำไมขนมหักก่อน คือถ้าไม่หักสาววายจะมีชีวิตอยู่ต่อได้ยังไง แต่แอบเห็นคนพี่อะเสียดายที่ขนมหักนะนั่นน่ะ สรรเสริญนักข่าวมือถือ